สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะรีวิวสินค้านะคะที่ซื้อมาจากกิลมอร์นะคะก็เตรียมไว้สำหรับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็มีบางส่วนนะคะค่ะก็มีปลาแซลมอนนะคะโชว์ให้ดูว่าเขาขายราคาเท่าไหร่เนาะค่ะอันนี้กิโลนะคะเป็นกิโลก็กิโลละ 40 นะคะ 39.99 เนี่ยก็ตีไป 40 นะคะ กิโลละ 40 ดอลนะคะ น้ำหนักตัวนี้ก็นี้ 0.730 นะคะ ค่ะ นี่คือราคาที่ยังไม่รวม GST นะคะ ค่ะ ก็ 29.19 นะคะ ค่ะ ถ้ารวมก็เอาไปคูณค่ะ เอาราคานี้ไปคูณกับ 1.15 นะคะ ค่ะ ตัวนี้นี่ก็ 0.87 นี้ตีไปก็ประมาณ ถ้ารวมแล้วประมาณ 40 ดอลลาร์นะคะ ค่ะ ก็เป็นร้านขายส่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นนะคะเอาไปทำกับข้าวหรือว่าแบ่งไปแช่แข็งนะคะ วันนี้ไปซื้อมาก็ได้มา 2 ชิ้นนะคะ ส่วนตรงนี้นี่เป็นเนื้อสเต๊กนะคะ เป็นเนื้อสเต๊กนี่กิโลนะคะ บอกว่าเนี่ย3ตีไป 35 นะคะ กิโลละนะคะ นี่ราคาก่อน tax นะคะ ก็รวมแล้วถ้ารวมแล้วก็ประมาณ 65 ดอลนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อสันในนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นเนื้อที่นุ่มนะคะ ไม่เหนียวแล้วก็แพงที่สุดของเนื้อในตัวของวัวนะคะ ค่ะ มันเขาก็จะนี่แหละเขาก็จะสไลด์ออกมาเป็นยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาแพ็คขายอย่างนี้ที่ร้านขายส่งเนาะนะคะ ส่วนตัวนี้ซื้อมาจากอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้าน New World นะคะ ก็ราคา3ดอล75ค่ะ3ดอล75เซนต์นะคะ เป็นขนมปังเนาะค่ะ มาดูแฮมของเราค่ะ แฮมที่แบบว่าเขาจะแพ็คมีหลายแบบนะคะ จะแขะไอ้น่องใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะ คุณผู้ชมน่องเล็กกว่ามีก็มีนะคะ อันนี้เป็นปานกลางนะคะ นี่ 5 กิโลนะคะ ค่ะ อันนี้ก็รวมแล้วนะคะ รวมแล้วตีราคาก็ประมาณ 65 ดอลนะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ประมาณเกือบ100ดอลเลยนะคะ เขาแบบชาร์จเยอะมากนะคะ อันนี้เป็นร้านส่งนะคะ ค่ะ ส่วนตัวนี้เนี่ย3กิโลนะคะ เป็น muesli นะคะ muesli 3กิโลเขาขายกิโลละ7ดอลค่ะ กิโลละ7ดอล3กิโลก็ตีไป21นะคะ21แล้วก็คูณเข้าไปก็ประมาณนั้นแหละประมาณ25นะค่ะ ก็ซื้อมาเผื่อนานๆไปทีนะคะ muesli ค่ะ อาหารเช้าค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ <laughs> ที่ไป ร้านกิลมอร์วันนี้นะคะที่ได้มานะคะ ค่ะ เตรียมไว้บางส่วนสำหรับ cooking สำหรับคริสต์มาสเนาะนะคะ แล้วก็ไว้ทานประจำวันด้วยนะคะ ค่ะ ก็คริสต์มาสกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ เพื่อนๆเตรียมอาหารไว้สำหรับทำกับข้าวนะคะ เลี้ยงเพื่อนๆหรือว่าเลี้ยงครอบครัวหรือยังคะ คือต้องทยอยซื้อค่ะ ถ้าไม่ทยอยซื้อนี่ก็อาจจะยุ่งนะคะ ใกล้ๆวันนะคะ นอกจากซื้อมาแล้วเราต้องมาเตรียมที่จะ cooking อีกนะคะ ค่ะ ก็ต้องทยอยซื้อว่าเราจะมีเมนูอะไรบ้างที่จะทำเสิร์ฟนะคะ ในวันเฉลิมฉลองคริสต์มาสปี 2023 นี้นะคะ ที่จะมาถึงนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ค่ะ มาให้โชว์ให้ดูว่าสินค้าที่นิวซีแลนด์น่ะมีอะไรบ้างที่สำหรับฉลองคริสต์มาสนะคะ บางส่วนนะคะ แล้วก็ราคาเขาขายกันยังไงนะคะ ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย